สำหรับแฟนลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้นะครับดูเหมือนว่า สมาธิหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะพุ่งเป้าไปสำหรับฤดูกาลหน้ากันแล้วนะครับฤดูกาลแรกที่จะไม่มีเจอร์เก้น คล็อปป์ในการคุมทีมแต่ จะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่หรือหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมนะครับนั่นก็คือ อาร์เน่อ สล็อตนะครับซึ่งรอการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับแต่ดูเหมือนทุกอย่างเอ็นเอียงแล้วก็พุ่งเป้าไปที่กุนซือชาวดัตช์นะครับวัย 45 ปีคนนี้ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะมาทำความรู้จักกับอาร์เน่อ สล็อตมากหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อนข้างน่าสนใจและเหตุผลหนึ่งก็คือเขาเองเป็นกุนซือค่อนข้างจะ no name นะครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักแล้วก็สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลรวมถึงแฟนบอลทีมอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับที่เอ๊ะทำไมลิเวอร์พูลถึงไปเอาโค้ช no name มานี่มันทีมระดับ สุดยอดของอังกฤษทีมหนึ่งเลยนะเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันเริ่มต้นแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะก้าวต่อไปก้าวต่อจากก้าวที่เจอร์เก้น คล็อปป์ทำเอาไว้เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะน่าสนใจหลีกเลี่ยงไม่ได้คือเพราะอะไรลิเวอร์พูลถึงนะครับ เอาเขามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนี่แหละ มันน่าสนใจตรงจุดนี้นะครับถ้าหากไม่ดีจริงนะครับมันจะต้องยอมที่จะไปเสียค่าชดเชยกระชากตัวมาทำงานในตอนนี้เลยหรือยังไง นั่นคือเหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งคิดว่าผู้บริหารนะครับคงจะคิดกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่าเพราะอะไรถึงต้องเป็นอาร์เน่อ สล็อตในการที่จะมารับเผือกร้อนเลยนะครับต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์เพราะว่าถ้านับกันจริงๆมันต้องร้อนแน่ๆเพราะช่วงท้ายของเจอร์เก้น คล็อปป์มันกลายเป็นว่า มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ก็รอการปรับปรุงแก้ไขจากผู้จัดการทีมผู้จะมาใหม่แบบนี้นะครับความน่าสนใจบางสิ่งบางอย่างหลายอย่างนะครับของอาร์เน่อ สล็อตก็คงจะต้องบอกว่าเขาเองมีเรื่องราวที่แปลกหูแปลกตาและน่าสนใจจนกระทั่ง กลายมาเป็นการขุดคุยเรื่องราวต่างๆของเขาตั้งแต่ในวัยเยาว์โผล่ออกมาให้ทุกคนได้ รับทราบกันเป็นระยะระยะเลยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็มีอีกแหล่งข่าวข้อมูลหนึ่งเหมือนกันว่าจริงๆแล้วการฉายแววนะครับแล้วก็การพุ่งเป้ามาที่การที่อยากจะเป็นผู้จัดการทีมในอนาคตข้างหน้าของอาร์เน่อ สล็อตเริ่มต้นตั้งแต่อายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาเองดูฟุตบอลนะครับหรือเล่นฟุตบอลตั้งแต่ในวัยเยาว์เขามีความสนใจในเรื่องแท็กติกและรูปแบบการแก้เกมมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากจะพูดกันจริงๆเพื่อนร่วมทีมนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาในทีมสโวนะครับ สมัยที่เขายังเป็น นักเตะอยู่ก็ พูดเป็นเสียงเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับว่า อาร์เน่อ สล็อตมีแววนะครับเกี่ยวกับการเป็นโค้ชมากเพราะว่าเขาอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่รวดเร็วเขาอาจจะไม่ใช่เป็นผู้เล่นที่เก่งกาจมากที่สุดในวงการฟุตบอลฮอลแลนด์จนเป็นที่จับตาก็จริงนะครับแต่การใช้แววของการใช้สมองและความฉลาดในการคิดนะครับต่างๆนานาของเขาเกี่ยวกับเรื่องเกมฟุตบอลฉายแววมาตั้งแต่สมัยเป็นผู้เล่นแล้วนะครับแล้วก็ การที่อาร์เน่อ สล็อตมาเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมในปัจจุบันนี้แล้วก็แจ้งเกิดประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วอย่างที่เห็นตอนนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าความสามารถสิ่งต่างๆนานาที่อาร์เน่อ สล็อตนะครับได้ มีแววออกมานั้นมันบ่งบอกมาตั้งแต่ ในอดีตกาลแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับมันเลยยิ่งทำเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่น้อยเหมือนกันนะครับ อาร์เน่อ สล็อตถูกพูดเอาไว้อย่างหนึ่งแล้วก็หลายคนค่อนข้างน่าทึ่งเขาเพราะว่าสมัยที่เขาเป็นนักเตะให้กับ FC สโว หรือการเล่นในฟุตบอลในฮอลแลนด์นั้นเขาลงเล่นนะครับไปทั้งหมดถึง208นัดในลีกสูงสุดของฮอลแลนด์เลยนะครับแล้วก็ยิงได้ถึง27ประตูจากการเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับก็ถือว่ามีสถิติค่อนข้างน่าพอใจนะครับกองกลางยิงรวมทั้งหมด27ประตูแบบนี้ก็ถือว่ายังมีเรื่องราวที่ ยังมีความสามารถในเรื่องของเกมรุกและชอบเกมบุกเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าทึ่งนั่นก็คือเรื่องของความเร็วจริงๆแล้วอาร์เน่อ สล็อตเป็นนักเตะที่ค่อนข้างช้านะครับเพื่อนร่วมทีมอธิบายในตัวของเขาเอาไว้แบบนี้เป็นนักเตะที่แทบจะช้าที่สุดในทีมเลยนะครับแต่ ในการที่พอมาทำทีมฟุตบอลกลับกลายเป็นหนึ่งในบุคคลนะครับที่ทำเกมฟุตบอลได้ลุกเร้าใจมากนะครับแล้วก็เล่นกันด้วยความเร็วสูงซึ่งมันตรงกันข้ามนะครับกับ วิธีการเล่นของเขาในสมัยที่เป็นนักเตะฟุตบอลอาชีพเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งแรกที่มันค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่า ถ้าเอาตามนะครับ เรื่องราวต่างๆแล้วก็ในระบบแท็กติกที่สื่อต่างๆเริ่มจะทยอยนะครับอธิบายเรื่องราวของอาร์เน่อ สล็อตออกมาเนี่ยมันพูดถึงความดุดันก้าวร้าวนะครับในเกมฟุตบอลซึ่งเรานึกย้อนไปถึงในช่วงแรกๆของการที่ทำเป็นเฮฟวี่เมทัลฟุตบอลของเจอร์เก้น คล็อปป์ได้เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือทั้งเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับและอาร์เน่อ สล็อตมีจุดที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเป็นนักเตะอาชีพที่ฉายแววในการเป็นโค้ชมาตั้งแต่เป็นผู้เล่นเลยมีส่วนร่วมในห้องแต่งตัวแล้วมีมุมมองนะครับเกี่ยวกับเรื่องแท็กติกในการเสริมไม่ว่าจะเป็นการบอกโค้ชนะครับหรืออธิบายให้เพื่อนร่วมทีมเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการเล่นต่างๆที่ถูกวางแผนมาเนี่ยอาร์เน่อ สล็อตเป็นคนที่เข้าใจเรื่องแบบแผนเป็นชีวิตจิตใจนะครับและเขาเองก็สนใจในเรื่องของสถิติตัวเลขนะครับแม้ว่าจะมี เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเป็นขวัญใจของเขาเลยก็จริงนะครับแต่ว่าวิธีการทำงานของเขาก็ถูกดัดแปลงนะครับมาแล้วก็มีการปรับให้มีความยืดหยุ่นเพื่อให้เข้ากับวิธีการที่เขาคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เหลือเชื่อแล้วก็ค่อนข้างจะน่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเกร็ดอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คลอดออกมานะครับในเป็นระยะระยะในช่วงนี้นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาร์เน่อ สล็อตนะครับ เป็นโค้ชนะครับที่ ไม่เคยพาทีมแพ้2นัดติดต่อกันนะครับนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาสู่การเป็นผู้จัดการทีมให้กับเฟเยนูร์ดนะครับในช่วง3ปีที่ผ่านมาการทำงานของเขากับเฟเยนูร์ดนั้นแพ้นัดนี้นัดหน้าจะไม่มีคำว่าแพ้นี่คือตัวเลขที่มันค่อนข้างจะน่าสนใจที่ทุกคน ตะลึงเหมือนกันนะครับกับสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตสร้างสถิติตรงนี้ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับตลอดระยะเวลาในการที่คุมทีมเฟเยนูร์ดเนี่ย เขาเองคว้าผู้เล่นเข้ามาทั้งหมด12คนนะครับแล้วก็12คนทั้งหมดเลยเนี่ยไม่มีใครอายุเกิน24ปีแม้แต่คนเดียวเลยนี่แสดงว่าเขาเองมีความสนใจนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของพลังงานเขาเข้าใจได้นะครับในเรื่องของการที่จะไม่คว้านักเตะอายุเกิน24ปีมาเล่นเหตุผลเป็นเพราะว่าตัวเขาเองนะครับค่อนข้างจะ มีเรื่องราวของ การใช้พลังงานในการเล่นค่อนข้างเยอะเนื่องจากใช้เกมรุกเกมบุกต่างๆนานานะครับเข้ามาเป็นองค์ประกอบในการเล่นเพราะฉะนั้นนักเตะดาวรุ่งแล้วก็พละการเขากำลังยังเป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นเขาก็ดำเนินการไปตามรูปแบบและแบบแผนที่เขาอยากจะจัดการแล้วก็เล่นนะครับในรูปแบบของเขาได้จึงทำงานแล้วก็มีการซื้อขายนักเตะที่เขาต้องการในช่วงอายุเวลานี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ มุมมองนะครับในการทำงานของ อาร์เน่อ สล็อตมีการถูกพูดถึงโดยตัวเขาเองเอาไว้อย่างน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเองต้องการที่จะเข้ามาเป็นการทำงานในแต่ละสโมสรในแต่ละที่เนี่ยเขาไม่ต้องการเข้ามาแล้วก็เดินผ่านไปจากไปแบบไม่มีอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่เขาตั้งใจเอาไว้ก็คือเขาจะต้องเป็นการทิ้งมรดกไว้ให้กับทีมแต่ละทีมที่เขาเคยคุมทีมมานั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าทุกคนจะต้องจดจำเขาถ้าเขาไม่อยู่ในสโมสรที่เดิมมันต้องถูกจดจำไปในทางที่ดีด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ทุกคนนึกถึงเขาในการที่สามารถที่จะพัฒนาทีมต่างๆนะครับที่เขาเข้าไปทำงานด้วยให้ประสบความสำเร็จแล้วมีรูปแบบการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจเมื่อผ่านไปแล้วทุกคนจะต้องย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องราวที่เขาเดินครับขึ้นมาเนี่ยครับคือทัศนคติและวิธีการทำงานของเจอร์เก้น คล็อปป์ของอาร์เน่อ สล็อตนะครับซึ่งถ้าเป็นเจอร์เก้น คล็อปป์ในการเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลสิ่งหนึ่งที่เขาประกาศไว้ก็คือการเปลี่ยนแปลงความสงสัยให้เป็นความเชื่อนะครับแต่ละคนจะมีปรัชญานะครับในการที่จะทำงานของตัวเองนะครับซึ่งอาร์เน่อ สล็อตเองมีความมุ่งมั่นและตั้งใจตรงจุดนี้เอาไว้อย่างยอดเยี่ยมเลยนั่นก็คือเป็นที่มาที่ไปของ การสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับในเรื่องของรูปแบบแบบแผนการเล่นนะครับแล้วการจัดทีมลงสนามแต่ละนัดอาร์เน่อ สล็อตจะพิจารณาเรื่องราวของคู่แข่งเข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยว่านัดนี้ควรจะต้องใช้ใครลงไปเล่นนัดนี้ควรจะต้องใช้ใครลงยืนอยู่ตำแหน่งไหนหรือปักหลักอย่างไรนะครับซึ่งเราอาจจะต้องสังเกตดูในฤดูกาลหน้านะครับว่า อาจจะเป็นไปได้นะครับที่จะแต่ละเกมที่อาร์เน่อ สล็อตจะยืดหยุ่นแผนการเล่นของตัวเองด้วยการสลับสับเปลี่ยนผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งนะครับอาจจะใช้รายชื่อ line up หรือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในแต่ละนัดแตกต่างกันไปด้วยตรงนี้มันเป็นจุดที่น่าสังเกตซึ่งเราจะต้องไปติดตามกันในฤดูกาลหน้าด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนมองเห็นแล้วก็มันคล้ายคลึงนะครับกับสิ่งที่ เจอร์เก้น คล็อปป์ได้ทำไว้ก่อนแล้วนั่นก็คือแท็กติกในการที่จะหุบฟูลแบ็กนะครับเข้ามาเป็นกองกลาง1คนเพื่อในการช่วยเหลือในเรื่องของการที่จะ ช่วยเกมรุกก็ตามแต่หรือจะช่วยในเกมรับที่อาจจะถูกโต้กลับก็ตามนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตรงนี้จะมีส่วนช่วยสำคัญนะครับที่จะทำให้ แนวรุกนะครับหรือการกดดันพื้นที่สูงของคู่แข่งเนี่ย ปิดช่องว่างบางส่วนตรงนี้เอาไว้แม้ว่าจะมีรอยรั่วนะครับในเรื่องของฟูลแบ็กพื้นที่ข้างไปแต่ระบบและแท็กติกของอาร์เน่อ สล็อตคือการ pressing พวกเขาเองจะพยายามที่จะเข้าบอลให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามที่จะใช้เวลาไม่กี่วินาทีในการที่จะแย่งบอลคืนไปเพื่อเป็นการโต้ตอบนะครับในเรื่องของเกมโต้กลับของคู่แข่ง สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเองมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องเกมรับ นะครับค่อนข้างน่าสนใจนั่นก็คือเกมรับที่ดีที่สุดของอาร์เน่อ สล็อตคือเกมรุกนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าการบุกแบบเอาเป็นเอาตายนะครับการครองบอลให้ได้การกดดันใส่คู่แข่งการ pressing การกดดันเข้าไปหาคู่แข่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญและนี่คือเกมรับในปรัชญาฟุตบอลของเขาเขาจะไม่มีทางที่จะปิดเกมในการที่จะขึ้นนำแล้วมาเล่นเกมรับรอให้คู่แข่งบุกกดดันมาไม่เอานี่คือไม่ใช่สิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตต้องการอาร์เน่อ สล็อตต้องการเล่นเกมรับด้วยการปิดเกมรุกและเกมรุกที่ดุดันมหาศาลแบบนี้มันต้องส่งผลในเรื่องของการทำประตูให้ได้มากที่สุดด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากทำประตูได้มากกว่าคู่แข่งเมื่อไหร่นั่นก็คือเกมรับที่ยอดเยี่ยมของอาร์เน่อ สล็อตแล้วก็จะทำให้การันตีว่าทีมจะมีชัยชนะอย่างแน่นอนด้วยเหมือนกันนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของอาร์เน่อ สล็อตนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับในเรื่องของแท็กติกแบบแผนเมื่อกี้เราพูดถึงตัวผู้เล่นมันรวมไปถึงเรื่องแท็กติกด้วยนะครับแท็กติกในการที่จะเลือกเล่นในแต่ละนัดในแต่ละเกมของอาร์เน่อ สล็อต เหตุผลที่มันมีความยืดหยุ่นสูงเพราะว่าแม้จะเป็น 4-3-2-1 หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่เขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแบบแผนเพื่อให้เหมาะสมในการที่จะมาต่อกรกับคู่แข่งที่เล่นในแต่ละอย่างในแต่ละนัดซึ่งแตกต่างกันไปของแต่ละทีมนะครับเพราะฉะนั้นนี่อาจจะกลายเป็นรูปแบบที่หลายๆคนชอบนะครับหลายคนมองว่าลิเวอร์พูลในชุดปัจจุบันหมดมุกนะครับคู่แข่งจับทางได้แต่สำหรับอาร์เน่อ สล็อตไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับเรามีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ ค่อนข้างจะเข้าทางและกำลังรอดูอยู่รอบทพิสูจน์ในฤดูกาลหน้าอยู่นั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะที่มาเล่นงานนะครับซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นได้กับทุกทีมนะครับทุกทีมเจอปัญหาอย่างนี้หมดแต่ถ้าใครนะครับที่ สามารถที่จะ ผ่านเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะไปได้เนี่ยทีมนั้นก็อาจจะค่อนข้างได้เปรียบกว่าคู่แข่งสักเล็กน้อยแต่สำหรับอาร์เน่อ สล็อตแล้วนะครับก็คงต้องบอกว่า เตรียมพกนะครับผู้เล่น ทีมงานสตาฟโค้ช1คนนะครับเข้ามาร่วมงานด้วยนั่นก็คือ เดี๋ยวหาข้อมูลนั่นก็คือ โรบเบนปีเตอร์นะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาให้กับ สโมสรเฟเยนูร์ดคนนี้จะมาทำงานร่วมกับทางด้านอาร์เน่อ สล็อตที่ลิเวอร์พูลด้วยนะครับแล้วก็จะมาดำรงตำแหน่งนะครับเกี่ยวกับหัวหน้าภาคพื้นปฏิบัติแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเรื่องของสภาพร่างกายให้กับตัวนักเตะด้วยนะครับซึ่งผลงานข่าวคราวที่ผ่านมาในฤดูกาลหน้าซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะมาทำคลิปแยกรายละเอียดเกี่ยวกับความน่าสนใจในจุดนี้นะครับเพิ่มเติมแต่บอกเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเอาไว้สักเล็กน้อยว่าความสำคัญนะครับในเรื่องของการแก้ไขเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับที่ทาง ลิเวอร์พูลนะครับเตรียมได้ของแถมมาด้วย ซึ่งรูเบนปีเตอร์ทำให้เฟเยนูร์ดในฤดูกาล 2023-24 เนี่ย มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่ 5 คนเท่านั้นเองนะครับในการเล่นมาตลอดฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดขึ้นจากวิธีการที่ดูแลเอาใจใส่แล้วก็ประกบนักเตะเรียงคนดูปัญหาดูวิธีการนะครับและดูกล้ามเนื้อต่างๆของผู้เล่นเป็นรายบุคคลนะครับว่าใครควรจะต้องเสริมเติมตำแหน่งอย่างไหนเช่นเดียวกันกับการประสานงานร่วมกับอาร์เน่อ สล็อตว่านักเตะคนนี้จะต้องเล่นยังไงวิ่งมากวิ่งน้อยแค่ไหน speed ต้น speed ยาวจะเป็นยังไงการเสริมสร้างกล้ามเนื้อโดยวิทยาศาสตร์การกีฬาและการป้องกันอาการบาดเจ็บมันจะถูกนำมาใช้ในฤดูกาลหน้าด้วยเช่นเดียวกันแค่พูดเท่านี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับ ก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าผู้มาใหม่นะครับแล้วก็สิ่งที่อาร์เน่อ สล็อต แล้วก็กำลังคิดระหว่างแผนให้กับการที่จะมาพาลิเวอร์พูลต่อยอดจากสิ่งที่ทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ทำเอาไว้มันจะเป็นอย่างไรนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการนำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องกุนซือคนใหม่นะครับต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ มากสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงอยากจะทราบเรื่องราวในรายละเอียดเหล่านี้ด้วยก็เลยทำคลิปมาฝากกันนะครับก็ยังไงฝากผลงานนะครับทั้งในช่อง YouTube แบบนี้นะครับช่วยกันไปดูที่แฟนเพจนะครับซึ่งมีรายละเอียดเนื้อหาลงเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่ช่วงนี้อาจจะถูกปิดกั้นการมองเห็นสักเล็กน้อยถ้าเพื่อนๆได้เห็นนะครับกรุณานิดหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในการทำงานนะครับเราก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาฝากกันอย่างนี้เป็นประจำนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าแล้วจะทำคลิปมานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับสงสัยอะไรดูกันได้ที่ใต้คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ